พังขยะ ว้ายได้ของเล่นใหม่แล้วค่ะ เอาตกใจ
หมอนเนาบ่วางเลย
ความมึนของนาง พังขยะ พังหมดแล้วลูก ดู นะโกกิมันพังมันพัง เอาเดี๋ยวแม่เอาออกก่อน โอ้ยเนาะ ไปเอาขยะขึ้นไป ให้เขาดูหน้าหน่อย มื้อนี้พ่อโกกิก็บ่อยู่เนาะจ้ะ ไปเฮ็ดงานต่างจังหวัด สามมื้อ แม่โกกิก็เลยได้อยู่กับโกกิสองคน ไปเมื่อคืนนี้ ตีสี่แม่โกกิปลุกให้ฟ้าวไป เพราะว่าเมื่อคืนหิมะตกจ้ะ ถ้าบ่ฟ้าวไปช่วงตีสี่ก็ ตีห้าหกโมงจั่งซี้หิมะก็สิหนา เดินทางลำบาก รถก็หลายพร้อมจ้ะ ช่วงนี้งานก็สิยุ่งยุ่งแหน่ บ่ค่อยได้อยู่กับลูกกับเมียปานใด แต่ก็แม่กับโกกิก็อยู่ได้อยู่จ้ะ อยู่จั่งซี้มันก็ชินแล้ว <laughs> อยู่กับเด็กดื้อ <laughs> ทำอะไรนะนะ เฮ็ดท่าไปทั่วทีปแต่ละมื้อ โอ้ วนแต่ขยะ โกกิก็ได้ โอ้ ถึงหัวถึงหัว พ่อโกกีก็สั่งของมาให้จ้า จะเป็นอีหยังพูดจะเปิดดูมีรถจ้า มันคืออะไรลูก ว้าวได้ของเล่นใหม่แล้วค่ะ โอ้ โกกีให้ ไม่ร้องไม่ร้องเบอร์เบอร์เบอร์แม็กท่าเบอร์เนี่ย มันคือตุ๊กตาไงลูก เนี่ยหนูร้องทำไม มันไม่ได้น่ากลัวนะมันน่ารัก โอ้ย ยาน ไหนไหนไหนแม่ดูแม่ดู นี่ไหนไหนแกะแกะดูแกะดูเล่นไฮบอเนาะบ้านนี้ คืออะไรคะ ตกใจเลยเห็น นี่ไง หนูอยู่กับแม่ทุกวันหนูก็เลยกลัวเหรอลูก อืม อ่ะหันหน้านี้หันหน้านี้ ตายบ่วันนี้ เล่นไฮบอเนาะ ได้ได้ อาจารย์ ดึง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  ได้ของเล่นใหม่แล้วครับ เมื่อกี้นี่ปัญหา <laughs> พ่อเพิ่นก็รู้รู้จักซื้อน่ารักน่ารักมาให้แต่ลูกเพิ่นตกใจ <laughs> ลงมาไม่ได้ครับมันมีเข็มกัด